อืม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิแซ่บ เด้อพี่น้องเด้อ กินให้เป็นอัน วิตามินซีก็ได้เนาะกินให้เป็นยาระบายก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อืม ส่วนเอาโดนหลังพี่น้อง พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิแซ่บ เด้อพี่น้องเด้อ กินให้เป็นอัน วิตามินซีก็ได้เนาะกินให้เป็นยาระบายก็ได้เนาะจ้ะเนาะ มันแซ่บ ส่วนเข้าไปบัดนี้โอ้แซ่บแฮงพี่น้อง บ่มีแต่ข้าวคั่วใส่ มันแซ่บ ส่วนเข้าไปบัดนี้โอ้แซ่บแฮงพี่น้อง บ่มีแต่ข้าวคั่วใส่ อืมได้ค่ะ ขามนี่เป็น ตำใส่อีกระปูหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ท้องแล่นเพิ่นเอิ้นท้องหยังก็ดอกเพิ่นบอกกินมะขามมากินเม็ดมันนำเนาะ กินในมันพร้อม โอ้ยแซ่บแมง ปลาแซ่บ แซ่บแฮงพี่น้อง น้ำปลาหวาน มะขามมะขามมะขาม อืมได้ค่ะ ขามนี่เป็น ตำใส่อีกระปูหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ กินให้เป็นอัน วิตามินซีก็ได้เนาะกินให้เป็นยาระบายก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นั่นกับอัน เกลือถ้ากินกับเกลือมันได้สม กินกับพริกเกลือมันจะเปรี้ยวเนาะ เกลือน้ำปลาหวานสิ แซ่บแม่พี่น้อง มะขามไม่มีประโยชน์ ร้อนพี่น้อง ต้องกินน้ำปลาแดกสิเด้อพี่น้อง อย่าไปกินอันกับอัน เกลือถ้ากินกับเกลือมันได้สม กินกับพริกเกลือมันจะเปรี้ยวเนาะ เกลือน้ำปลาหวานสิ ท้องแล่นเพิ่นเอิ้นท้องหยังก็แต่เพิ่นบอกกินมะขามมากินเม็ดมันน้ำเนาะ กินในมันหอม โอ้ยแซ่บแมง อืม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิแซ่บ มันแซ่บ ส่วนเข้าไปบัดนี้โอ้แซ่บแฮงพี่น้อง บ่มีแต่ข้าวคั่วใส่ น้ำปลาหวาน มะขามมะขามมะขาม ท้องแล่นเพิ่นเอิ้นท้องหยังก็แต่เพิ่นบอกกินมะขามมากินเม็ดมันน้ำเนาะ กินในมันหอม โอ้ยแซ่บแมง นั่นกับอัน เกลือถ้ากินกับเกลือมันได้สม กินกับพริกเกลือมันจะเปรี้ยวเนาะ เกลือน้ำปลาหวานสิ พี่น้อง พากินบักขาม มากินบักขามบักขามบักขามไปได้บักขามหน่อยมาพี่น้อง ร้อนพี่น้อง มันแซ่บ ส่วนเข้าไปบัดนี้โอ้แซ่บแฮงพี่น้อง บ่มีแต่ข้าวคั่วใส่ พี่น้อง จังได๋สิแซ่บ อืม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย ต้องกินน้ำปลาแดกสิเด้อพี่น้อง อย่าไปกิน ส่วนเอาโดนหลังพี่น้อง สมอยู่แต่ก็แซ่บพี่น้อง ร้อนพี่น้อง อืม อืม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย อืม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย อืมได้ค่ะ ขามนี่เป็น ตำใส่อีกระปูหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อืม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย แซ่บแม่พี่น้อง มะขามไม่มีประโยชน์นั่นกับอัน เกลือถ้ากินกับเกลือมันจะสม กินกับพริกเกลือมันจะเปรี้ยวเนาะ เกลือน้ำปลาหวานสิ อืมได้ค่ะ ขามนี่เป็น ตำใส่อีกระปูหน่อยเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง พากินมะขาม มากินมะขามมะขามมะขามไปได้มะขามหน่อยมาพี่น้อง อืมได้ค่ะ ขามนี่เป็น ตำ